สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาพามาทำ buttercake กันนะคะ เป็น buttercake ที่หอมแล้วก็นุ่มมากเลยนะคะอ่าตัวนี้นะคะสัดส่วนของเราก็เตรียมไว้พร้อมแล้ว เราก็จะมาทำใส่โถผสมกันนะคะ ที่ใส่ไปนี้ก็จะเป็นเนยสดนะคะแล้วก็เป็นน้ำตาลทรายเบเกอรี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่เป็นหัวตะกร้อนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ตีเนยกับน้ำตาลให้ขึ้นฟูนั่นเองนะคะ บางคนถามฟูขึ้นยังไง การฟูเนยน้ำตาลฟูก็จะเปลี่ยนสีนะคะ จากสีเหลืองแบบนี้นะคะพอเขาเวลาตีไปเรื่อยๆ ก็จะขึ้นสีจะค่อยๆขาวขึ้นนั่นเองค่ะ นั่นคือ นั่นคือเนยฟูแล้วนะคะะเดี๋ยวลองดูนะนี่เราจะใช้หัวตะกร้อนะคะ เพื่อที่ว่าอยากจะให้เนื้อแป้งของบัตเตอร์เค้กเรานั้นจะไม่ได้แน่นจนเกินไปนะคะ เราต้องการให้เนื้อฟูนั่นเองนะคะก็อันนี้เราก็จะคอยผสมไปเราก็ใช้พายปาดไปด้วยนะคะนี่เลย เพื่อที่ว่าตอนที่ ตะหัวตะกร้อเราตอนที่ผสมแล้วมันไม่เข้ากัน เราก็เอาเขาช่วยปาดนะคะ ปาดอ่าง ผสมนะคะ จะได้เข้าอ่าเขาเรียกว่าจะได้ขึ้นฟูแล้วก็ผสมเข้ากันทั่วด้วยนะคะ ก็ผสมแบบนี้คอยปาดอ่างแบบนี้เลยค่ะคอยปาดอ่างแบบนี้นะคะทุกคนนะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สีก็เริ่ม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 เรียกว่าเริ่มขาวแล้วเห็นไหมคะ แล้วก็เนยก็เริ่มขึ้นฟูแล้ว พอเริ่มขึ้นฟูเราก็จะใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่เข้าไปทีละฟองค่อยๆผสมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนส่วนผสมอของเราหมดนะคะ ค่อยๆใส่ค่อยๆผสม ตัวนี้เราจะปรับนะคะเพราะช่วงที่เราผสมเนี่ยเราจะปรับเครื่องผสมของเราเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ หรือเป็นเบอร์ที่เบาที่สุดนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราใส่เข้าไปแล้วส่วนผสมของเราจะได้ไม่ต้องฟุ้งหรือกระเด็นออกนะคะนี่ใส่เกลือนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ทุกคนนะค่อยๆผสมลงไปได้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่ น้ำนะคะนี่เราจะมีเกลือผสมเข้าไปอยู่แล้วนะคะ ในส่วนผสมของเราจะมีเกลือด้วยนะใส่น้ำ บางคนก็จะใส่น้ำแป้งผสมสลับกับน้ำนะคะ แป้งน้ำแป้งน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ค่อยๆใส่ไปนะคะ เดี๋ยวเราก็ทยอยใส่ ใส่แป้งนะคะ นี่เลยเห็นไหม นี่ระวังมันจะ ฟุ้งแค่นั้นเองนะคะ เราก็เลยไม่ได้ใช้ฝาครอบนะ เพราะว่าเราจะเติมนะคะ ค่อยๆใส่ทยอยใส่เปิดเบอร์เบาแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆผสมไปเรื่อยๆนะคะ ใส่จนกระทั่งส่วนผสมของเราหมดนะคะ อ่าในส่วนผสมจะมี เอส พี ด้วยก็เดี๋ยวเราจะ เอาส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ เอส พี ตอนสุดท้ายนะคะ แล้วก็ตีของเขาให้ส่วนผสมทุกอย่างนั้นเข้ากันดีเลยนะคะ ดีเลยไปเรื่อยๆแล้วนะคะ ส่วนผสมของเราจะไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้พอใส่ส่วนผสมทุกอย่างหมดแล้วนะคะ แนะนำว่าปาดขอบอ่างด้วยนะคะ เพราะบางทีนะคะ จะมีพวกแป้งอะค่ะ ยังอยู่ขอบๆด้วยนะคะ คอยปาดอ่างแล้วก็เปิด speed แรงนะคะ พอมันขึ้นฟูดีแล้ว ก่อนจะนำขึ้นมาก็เปิดเป็น speed ต่ำสักห้านาทีนะคะ เพื่อตัดอากาศฟองอากาศออกนะคะ อันนี้พอได้เราก็ จะมาตักใส่พิมพ์นะคะ อันนี้ใส่สามคูณห้านิ้วนะคะ ลูปสามคูณห้านิ้ว จะใส่อยู่ที่สามร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ก็จะตัดได้เก้าชิ้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราตัดหัวท้ายทิ้งนะคะ ตัดหัวท้ายทิ้งก็จะได้เก้าชิ้น ถ้าตัดสิบชิ้นตัดหัวท้ายแล้วมันจะบางมากนะคะ แนะนำเหลือแค่เก้าชิ้นนะคะนี่เลย บางคนก็อาจจะยกเทนะ บางทีก็ยกเทเหมือนกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆตักออกนี่เลยนะคะ จนหมดเลยนะ ตักจนหมดผสมผสมจนหมด อันนี้ที่เห็นเนี่ยที่เห็นที่ทุกคนเห็นนะคะ เราจะจากสูตรเนี่ยเราเบิ้ลสองนะคะ ก็สูตรหนึ่งละอ่าสูตรนี้จะทำได้สามลูปนะคะ อันนี้สอง สองส่วนก็จะได้ประมาณหกลูปนะคะ ก็หก เก้า หก ห้าสิบสี่นะคะ ก็จะเป็นห้าสิบสี่ชิ้นนะคะ นี่เลยตักไปเรื่อยๆ ตักจนกระทั่งหมดนะ ค่อยๆไปคือลาลูปอย่างนี้นะคะ อย่าลืมหักน้ำหนักลูปออกไปด้วยนะคะ อันนี้พิมพ์นะคะ จะทาเนยนะคะ ทาเนยรอบเลยนะ หรือว่าอ่าแล้วก็ทาอ่ากระดาษไขรองอบนะคะ ที่ก้นอย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือจะทารอบก็ได้นะ แต่แต่อันนี้ที่เห็นอยู่อันนี้เราจะเราจะ กระดาษไขรอบนะคะ บางทีก็ ทาน้ำทาเนยขาวนะคะอ่าเพื่อไม่ให้อาหารอ่าขนมของเราติดพิมพ์นั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราจะไปทำการเคาะกันด้วยนะคะ ไปทำการเคาะลองดูนะ นี่เลยค่ะ อ่าไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนไม่ต้องรีบ <laughs> ทำไปพร้อมๆกันอ่ะอันนี้จะเป็นการเคาะนะคะอ่าการเคาะไล่อากาศเพื่อที่ว่าอ่าขนมเราจะได้เนียนเคาะไปเรื่อยๆเคาะไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใช้ไม้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะวนข้างในนะคะ ก็เพื่อที่จะไล่ตัดอากาศเดี๋ยวอากาศที่มันอยู่ด้านในอะค่ะ มันก็จะค่อยๆลอยขึ้นมาบนผิวหน้าขนมของเรานะคะ นี่เลยค่อยๆไปเลยเคาะไปเรื่อยๆเคาะไปเรื่อยๆคือก่อนหน้านี้เราก็ตอนที่เราผสมอะเราก็เคาะตัดอากาศอ่าผสมหมุนเครื่องผสมนะคะ ให้ แบบ speed ต่ำแล้วเพื่อไล่อากาศไปแล้วรอบหนึ่งทีนี้เรามาช่วงที่เราตักเนี่ยค่ะมันก็จะมีอากาศผสมอยู่อีกอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะมาเคาะไล่อากาศกันด้วยนะคะนี่อันนี้เราก็จะเข้าเตาอบนะคะ เตาอบตัวนี้จะอบไฟล่างนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบห้า นาที พอครบ ยี่สิบห้า นาทีก็เปิดไฟบนล่างอีก ยี่สิบห้า นาที ก็จะได้พอดีประมาณ ห้าสิบ นาทีนะคะ อ่า อันนี้เป็น ห้าสิบ นาทีนะจ๊ะ เห็นไหม อันนี้พอดีไม่ได้กลับฐานเนาะ ไฟไม่ค่อยเสมอ ถ้ากลับ อ่า นี่ นะนี่เลยเดี๋ยวเราจะมาเคาะพิมพ์กันเดี๋ยวรอเย็นนิดนึง นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะระบายความร้อนเนี่ยค่ะนะเดี๋ยวเราก็จะแกะกระดาษนะคะรอบๆออกเพื่อให้เขาระบายให้ให้เรียกว่าให้ความระบายความร้อนที่ขนมออกนะคะแล้วเดี๋ยวพอออกขนมเขาเย็นนะคะเราก็จะมาทำการตัดกันนะคะอันนี้อบได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ตัวนี้ใส่ล้นไปนิดนึงนะคะมันก็เลยออกมาไม่สวยนะคะมันใส่ไปสามร้อยห้าสิบมันก็จะล้นแบบนี้นะคะอ่ามันก็จะไม่สวยเพราะฉะนั้นแนะนำให้ใส่อยู่ที่ประมาณสามร้อยยี่สิบนะคะจะออกมาสวยอันนี้เดี๋ยวเราจะมาตัดนะคะตัดหัวท้ายใช้มีดที่คมๆนะคะคมนิดนึงอันนี้อันนี้เราทำ เฉือน จะไม่ต้องคว่ำก็ได้นะคะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ อ่าหน้ามันจะไปติดกับตะแกรงหรือกระดาษรองอบของเรานะคะ อันนี้พอดีขวัญทำ ทำให้ดูเฉยๆนะเอาใช้มีดที่คมๆนะคะจะเป็นใช้อ่ามีดฟันอ่าฟันอ่าฟันเลื่อยก็ได้นะคะเป็นมีดเลื่อยก็ได้นะคะสำหรับตัดขนมโดยเฉพาะอันนี้เราลองตัด อันนี้ลองตัดแบบอันนี้ให้ดูนะผ่าครึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่ทำจริงๆก็คือเราจะตัดหัวท้ายเนาะแล้วก็ค่อยๆกะเข้ามาเลยค่ะ นะคะกัดพอตัดหัวท้ายคือมันมันขอบดำใช่ไหมคือเราตัดทิ้งเล็มๆออกนะคะแล้วก็จะตัดเก้าชิ้นนะคะก็กะ ให้มันเท่าๆกันนะคะ ให้เท่าๆกันประมาณนั้นนะคะจะได้ประมาณเก้าชิ้นนี่ค่ะพอเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะแบบซีลใส่ถุงเนาะซีลใส่ถุงมันได้เลยหรือใครที่ อบใส่ถ้วยฟอยล์นะคะถ้วยฟอยล์ก็ รอเขาเย็นนิดนึงเอาออกมาก่อนก็ได้ค่ะเอาออกมาแบบนี้เอามาวางให้ขนมเขาเย็นแล้วเอาค่อยกลับไปใส่ใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ปิดฝาแพ็คส่งลูกค้าได้เลยนะคะตัวนี้สามารถเก็บได้นานนะคะบัตเตอร์เค้กตัวนี้ของเราจะเป็นจะบอกว่าหอมทั้งนมหอมทั้งเนยแล้วก็มีความนุ่มมากๆฉ่ำมากๆเลยฉ่ำเนยนมมากๆเลยค่ะคือแบบถ้าใครได้ชิมนะคะจะบอกว่าหอมมากนะอืมแล้วก็เราต้นทุนไม่แพงอ่าจะบอกว่าไม่แพงก็ไม่ได้เนอะเพราะว่าวัตถุดิบก็แพงพอสมควรนะคะ ก็ทุกอย่างขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เลือกใช้ด้วยนะคะยิ่งเราใช้เนยที่เกรดดีหน่อยนะคะหอมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะราคาแพงๆก็จะทำให้ขนมเรายิ่งนุ่มยิ่งอ่าขึ้นเข้าไปอีกนะคะลองไปทำกันดูนะคะ ทุกครั้งที่มีการตัดพยายามนะคะที่จะอ่าเช็ดมีดด้วยนะคะอันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่เนาะอ่ายังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะกับอ่ากับร้านบ้านขนมดีๆที่เราจะมาแชร์ความรู้และก็เทคนิคดีๆให้กับทุกคนได้ดูได้รับชมกันด้วยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะแล้วก็ ซับสไครบ์ กับช่องของเราด้วยค่ะ